เดี๋ยวเขาจัดการนะผมเพราะว่า ถ่ายอย่างนี้ใช้ติดเหลืองทุกทีเลยนะครับผม นี่ฮะ <laughs> ก็นี่นะผม ดินมันแข็งถ้าเคเบิลพายขยับไม่ได้ก็ ตั้งลำให้มันเอียงๆนะผมเนี่ยให้มันได้ระดับพื้นนะผมใส่นี่ผม เห็นไหมฮะ2 นิ้วนะผม ไปเดี๋ยวมันลุ้นกัน <laughs> นี่
ไปไหนนะ
ไป กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับแล้ว
เมื่อกี้หนูเอาดอกไม้มาด้วย
เอาดอกไม้มาด้วยอ่ะ
ใช่เอาดอกไม้ไปด้วย
<laughs>
มันสวยดีอุตส่าห์เก็บ
ลูกสาวตามมาด้วยนะผม
โอ้ย เออลำบากแท้
ก็อรุณสวัสดิ์นะครับผม นี่อยู่ จังหวัดสกลนครนะครับผม <laughs> ดูสวนมาดูสวนนี่ผม ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีโมเมนต์อะไรทั้งนั้นนะผม อ๋อนี่ครับผมลองสำรวจดูก่อนนะ โอ้ยอย่างนี้มันหนูพุกนี่ไว้ นี่ต้องจับเหล็กนะครับผม ว่ายังมีตัวอยู่ผมยังเลื่อมอยู่นะผมนี่ โอ้นี่ได้การได้การ ขอมีตัวอยู่นะครับลุยเลยนะครับผม นี่10 คันเมื่อกี้ โทรคุยกับ พี่วันก็ ผ่านน้อยอยู่นะผมช่องอีสานพัดถิ่นนะผม <laughs> จะไปใส่เบ็ดปลาไหลกันนี่แล้วผมมาอยู่สกลนะผมนี่ เดี๋ยวดักขวางมาเลยนะผมเนี่ยช่องเนี่ยไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ <laughs> อยากท่วมหัว จะลุยได้ไหมไม่รู้ไปเดี๋ยวลองใส่เล่นๆนะผม จะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ ทำบ่วงให้กลมๆหน่อยเอามือ ลูดให้มันกลมๆนะผมเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ง้างมาเกาะนะผม ปุ๊บ นี่ครับ อุ๊ยโอ้โห เดี๋ยวไม่ถนัดเลยผมเดี๋ยวดูตอนปักเลยกัน เนี่ยขึ้นให้มันกลมๆแล้วก็ เดี๋ยวพาด้วยกัน <laughs> ไม่ค่อยถนัด ไปหลังแรกเลยนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผมนี่ นครพนมก็ไปดักมาแล้วนะผมที่ใต้ สกลก็ดักมาแล้วนะผม ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้ถ่าย YouTube นะผม โอ้โห ครับ วางไปเลย กว้างเลยครับผมหาช่องแคบๆครับผม ขยับไปขยับมาเด้ง ช่องนี้เลยช่องนี้จะสวยกว่า โอ้โหดินกดไม่ลงเดี๋ยวปรับ cable pile นะผม ปรับระดับใหม่ ก็นี่นะผม ดินมันแข็งถ้า cable pile ขยับไม่ได้ก็ ตั้งลำให้มันเอียงๆนะผมเนี่ยให้มันได้ระดับพื้นนะผมผมใส่นี่ผม เห็นไหมฮะ2 นิ้วนะผม ไปเดี๋ยวมันลุ้นกัน เฮ้ยหมายอย่างนี้เสียดายกับเหล็กยังเลยครับผมนี่ ไม่ได้ติดมาผมปกติติดมาทุกปีนะผม <laughs> โอ้โห พลาดเลยอย่างงี้ นี่ครับผมทุกคน รอยกัดนะผมเนี่ย นี่ฮะ โอ้โหนี่ โอ้โหพลาดแล้วครับผม <laughs> นี่ โอ้โห โอ้โห พลาดอย่างแรงครับผมไม่ใช่อย่างนี้ โอ้โห นี่ครับดูทางครับผม โอ้ยไม่ได้เอากับเหล็กมาเสียดายจังเลย นี่ครับ เดี๋ยวชมผลงานบ่วงไปก่อนแล้วกันนะผม โอ้ปกติเอากับเหล็กมานะผมไม่ดักในนครพนมนะผมเนี่ยนี่ก็อยู่ไกลๆนะครับ เสียดาย <laughs> พาสองสาวมาด้วยแล้วไปเดี๋ยวดักก่อนนะครับผมแป๊บเดียว เอามา10 คันเอง พลาดแล้วครับผม อย่างนี้เอากับเหล็กง้างวางปับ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 ได้เลยครับเนี่ย โอ้ย ผิดพลาดยังแรงนะครับผม มันกลับเหล็กนะผมหมายอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับผมบ่วงกับบ่วง <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกัน รูเบลอเลยครับผม <laughs> สวยเลยนี่ โอ้โหกดไม่ลง นี่ มางี้ก็ใส่อย่างนี้เลยครับผมนี่ เลื่อมเลยรอเลยครับผมนี่ จ๋า เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว นี่ฮะ ลูกสาวเรียกแล้ว <laughs> หูรู ไปผมหลังสุดท้ายนี่ครับปากรู เมื่อกี้ลงทุ่งนา โน่นเมื่อกี้มันจะเดินไปดูสวนนะผมไปทิวนู้น ใส่ในทุ่งนาเหลือประคันชะเง้อมาเดินมาเอาอยู่ตรงนี้เองครับผมรู <laughs> โอ้ สองสาวสองสาว <laughs> เหรอ <laughs> ไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไป ดูกันอีกทีเช้าเลย
แวะไปซื้อ
<laughs> เดี๋ยวพี่อยู่
ไปดูอีกทีนึงตอนไปซื้อขนมนะคะทุกคน บ๊ายบาย
รวมตัวกันยามเช้านะครับผมวันนี้อยู่สกลนครนะครับผม <laughs> อยู่ที่สวน ไปเดี๋ยวไปดูหนูกันในดักอยู่ใกล้ๆนี่นะครับผมเมื่อวานมาดักแล้วพี่เปโน แล้วก็หลานนะครับผม ตรงข้างหลังสวนอะไรนะปลูกเลย ปลูกพริกเลยนะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน10 คันจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะผม <laughs> เนี่ยดักอยู่ตรงนี้เลยนะ สภาพ นี่ดักในป่าข้าวนี่ครับผม นี่เถียงนาเถียงนา โอ้โห ตอนแรกก็เด้งนะครับผมแต่ไม่โดนนะ เด้งนะผมแต่ไม่โดนเดี๋ยวคืนนี้ดักใหม่ โอ้โหหนูก็เด้ง เฮ้ย ไม่โดนเลยเว้ย เดี๋ยวแก้มืออย่างนี้ต้องแก้มือนะครับผม ไม่โดน อันนี้ไม่วิ่งนะผม เดี๋ยวเย็นมันเล่นใหม่ นี่ก็ไม่โดนนะครับ ไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อนู่นเห็นหลัง ไม่รู้โดนวะ มันก็ไม่ถูก ไม่โดนนะครับผม เด้งสองหลังนะผม ไม่โดนตัว <coughs> นี่ ฝีมือตกฝีมือตก <laughs> ต้องกลับเหล็กครับผมถ้ากลับเหล็กแล้วบังบังบังเลยเนี่ย โอ้โห โดนนะครับผม แต่ไม่รู้ลากไว้ไหนครับเนี่ย อุ้ยนี่ครับผมโดนครับผมนี่ไงนี่ไง ลากมานี่ไง นี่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  <laughs> เดี๋ยวจัดการก่อนครับผม <laughs> โอ้ ลากมานี่นะครับผม แต้มแรกเดี๋ยวจัดการก่อนนะครับผม เดี๋ยวเขาจัดการนะครับผมเพราะว่า ไถ่ใช้ติดเหลืองทุกทีเลยนะครับผม นี่ฮะ <laughs> หมานนะผมหมานหมานหมาน เดี๋ยวเขาจัดการก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนี่ครับผมบ่วงหมานพาในนะผมนี่บ่วงแดงกัดขาดเลย <laughs> หลักมันเล็กเลยครับผม พกพาง่ายครับผม <laughs> กัด38 ทอนนะผม มันก็โอกาสน้อยนะผมที่หนูมันจะกัดขาดนะผม นี่ครับน่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แต้มแรกแต้มแรก10 หลังแต้มเดียวพอครับผม <laughs> ได้ผัดแล้วไปลุ้นกันต่อ เดี๋ยวไม่เก็บไปกองไว้ก่อน อันนี้ยังนะครับผม โอ้ย นี่ก็ยังนะ รู้สึกว่าจะดักนี้อีก ครบแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวตรงนี้อีก2 หลัง โหหนาม หมานครับหมานหมานหมาน <laughs> 10 ขันนะครับผม1 แต้มเนี่ยหนูพุกบานเลยครับผมเนี่ย ถ้าเป็นกับเหล็กนะผมบอกเลยนี่ฮะดูเขา ขุยนะครับผมคุยนะเนี่ย แต่กับเหล็กนะแหวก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 ใส่ได้เลยครับ นี่หนูติดหน่อยแล้วคุยเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวรุ่นหน้าต้องทำคันใหญ่ๆกว่านี้อีกสักนิดนึงครับผม จริงๆพานไม่ค่อยอยากใช้คันใหญ่ครับหนัก เนี่ยรอยเขาคุยเนี่ยผม นี่ ใส่ไปตรงนี้วะ ไป1 แต้มนะครับผม ใส่ค้างไว้ก่อนนะครับผม ได้มาตัวงผม10 คัน ปักทิ้งเลยเดี๋ยวตอนเย็นมาขยับบ่วงใส่ใหม่นะครับผม นี่เดี๋ยวเก็บศพก่อน นี่ มานะผมหมาน10หลัง1แต้มนะผมโอ้โห นี่ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว กัดซะโหดเลยครับผมนี่ ก็เดี๋ยวล่ำลากันเลยนะผมคลิปนี้ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีโมเมนต์อะไรนะผม <laughs> อยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยเฉยนะผม <laughs> เอาอันนี้พึ่งอยู่อีกหลังเลยผมไม่ได้ถ่าย อ่อนนะผมเดี๋ยวก่อนจะกลับ ผมคงจะได้ตีแล้วนะ อีกสัก5 วันเดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวไปดูนะผมเผื่อจะมีน้ำมี ตัวอ่อนนะผมให้คนแก่ปิดกินนะผม นี่ก็ <laughs> ได้ตัวเดียว10หลังไปครับผม มาได้ผัด เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ